ทำประชาคมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในการเสนอโครงการ แต่โครงการจะต้องมีห้าต้องอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ
ครับมีห้า
ขาดไม่ได้ เลย
ห้าองค์ประกอบนะครับที่ท่านผอ.วยวันนะผอ.นี้ได้บอกไปแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ทุกคนทุกท่านนะครับอย่างที่ท่านผอ.วยวันนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าภาพท่านเป็นผอ.กองยุทธศาสตร์และงบประมาณนะครับ เราวันนี้เรามาประชาคมนะครับแผนก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผอ.ได้บอกแล้วก่อนที่เราจะนำไปตราเป็นเทศบัญญัตินะครับเพื่อไป บริการสาธารณะกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลศาลากลางของเราเราต้องกฎหมายก็ต้องให้ท่านประชาชนนะครับที่อยู่ในที่ผมได้บอกบอกกล่าวไปแล้วนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่อยู่ใน พื้นที่ตำบลศาลากลางของเรานะครับได้มีส่วนร่วมคิดนะครับร่วมทำร่วมตัดสินใจร่วมรับประโยชน์นะครับร่วมรับฟังความคิดเห็นนะครับร่วมแก้ไขปัญหาด้วยกันก่อนนะครับก่อนที่ท่านผู้บริหาร โดยการนำของท่านจิรเดชสุขเกษมนายกเทศมนตรีตำบลศาลากลางจะนำไปตราเป็นเทศบัญญัตินะครับอันนี้ก็เป็นที่มาในของวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะแต่อันนี้มันเป็นแผนเพิ่มเติม คือไม่มีโครงอยู่ในอยู่ในเล่มแผนที่เราเคยทำไว้ เพราะฉะนั้นเราจะเลยต้องมาทำประชาประชาคมเพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเอาเข้าแผนจริงๆแล้วอ่ะตามส่วนราชการหน่วยกองกองต่างๆเนี่ยก็จะต้องไปประมาณราคาก่อนทำแบบทำนู่นนี่นั่นก่อนที่จะเข้าแผนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความโปร่งใส เนาะเพราะว่าเราลงพื้นที่จริงก่อนที่จะมาทำประชาคมอยู่แล้วนะคะ
ระเบียบวาระการประชุมในวันนี้นะครับ ประชาคมท้องถิ่นระดับตำบลศาลากลาง เพื่อพิจารณาร่างพัฒนาท้องถิ่น พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มเติมครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกหก
สำนักปลัดนะคะโครงการที่หนึ่งเป็นโครงการปรับปรุงอาคารสำนักงานชั้นสองอาคารสอง อาคารสองชั้นสองนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี้ยประชาประชาชนของเราเนี่ยเพิ่มในในเขตของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมากมายทำให้ต้องมีเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยทำให้สัดส่วนการใช้งานในพื้นที่เนี่ยไม่พอก็ต้องจัดสัดส่วนให้ให้เพิ่มขึ้น ทั้งชั้น ขนาดพื้นที่โดยรวมไม่น้อยกว่า สามร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณ ห้าแสน บาท
เชิญนะครับ เชิญสอบถามกันได้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ วันนี้เราเข้ามาร่วมประชุมกันนะครับผม
ครับขออนุญาตท่านประธานนะครับผมขออนุญาตเสนอนะครับประมาณสองโครงการนะครับโครงการแรกนะครับขออนุญาตเสนอโครงการทำเขื่อนนะครับทำเขื่อน เพื่อกั้นน้ำแล้วก็เขื่อนตลอดแนวช่วงบ้านพะเยานะครับ ในชุมชนวัดใหม่ประดุงเขต นะครับเขื่อนพร้อมท่อนะครับพร้อมไดมอเตอร์พร้อมระบบไฟเบ็ดเสร็จเลยนะครับโครงการที่สองนะครับก็เป็นการโครงการเสนอนะครับไฟโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ในบริเวณทางเท้านะเพราะพ่อแม่พี่น้องอาศัยในคลองบางนาก็ดีหรือคลองไปบางก็ดีนะครับบางท่านบางที่ก็ยังไม่มีไฟโซลาร์เซลล์ผมเห็นเป็นแนวทางที่ดีนะครับที่มีในในชุมชนหรือในตามถนนต่างๆนะครับโซลาร์เซลล์ก็เป็นแนวทางที่ประหยัดไฟเลยขอนำเสนอท่านนายกและผู้บริหารนะครับ นำไฟโซลาร์เซลล์ไปติดตามทางเดินเท้าตามคลองต่างๆในพื้นที่หมู่สามด้วยขอบคุณครับ
ทางเท้าหลาย ๆ จุด และปัญหาของทางเท้าคือตอนนี้ถ้ามีการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่อยู่ในเขตของกรมเจ้าท่า เราต้องทำเรื่องและขออนุญาตเป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่ทางเท้าที่ที่เคยเกิดนะเป็นสิบกว่าล้านอย่างเงี้ย เรากลัวว่าใส่ไว้แล้วทำไม่ได้มันตก ก็เลยจะไปพิจารณากันในปีหกเจ็ดและทำรายละเอียดให้มันชัดเจนกว่านี้นิดหนึ่งก็รับนโยบายไว้เช่นกันครับ
ผมก็นำท่านปลัดไปลงดูในพื้นที่แล้ว ทีนี้มันติดปัญหาที่ตรงนั้นเป็นที่เอกชน ก็กำลังส่งเรื่องไปที่งานปภว่าเราจะสามารถดำเนินการได้ยังไง แต่ผมมอบนโยบายไปแล้วครับ ก็ถ้าตรงนั้นมันได้ทำเลยเนี่ย ผมว่ามันน่าจะภาพรวมได้เยอะเลย ท่านผู้ใหญ่ก็รู้อยู่ใช่ไหมครับ ว่าตรงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าปีปีนึงอ่ะเราเอาทรายกับสอบตรงนั้นไปลงไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ ถ้าเราแก้ปัญหาในภาพรวมได้ครั้งใหญ่ทีนึงอ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นการป้องกันระยะยาวนะครับ ก็เดี๋ยวทางเทศบาลจะรับเรื่องไว้นะครับท่านผู้ใหญ่ครับครับ
ผมก็ขอบคุณท่านนายกที่ ได้เห็นปัญหาของชาวบ้านเรานะครับ ก็เลยนำเรื่องเข้ามาปรึกษากันอยู่ ก็ เข้าไว้ก่อนนะครับ จะรีบคงไม่ต้องรีบทำอะไรมากเพื่อความรอบคอบ แต่นี้มันมันมีปัญหาเร่งด่วนอยู่ว่า ใน การที่เราสูบน้ำเทศบาลดำเนินการสูบน้ำทั้งตำบลเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเทศบาลเราก็ จะใช้เค เครื่องนะครับ ใช้เครื่องสูบน้ำเนี่ย มันก็มีปัญหาอยู่ว่าเครื่องสูบน้ำเนี่ย ไปตั้งมันก็เกิดเสียงดังนะครับในเกิดเสียงดังแล้ว คนที่เขาทำงานทำงานราชการหรือเขาไม่ได้ทำสวนทำอะไรเขาก็รับไม่ได้เขาก็เกิดการร้องเรียนนะครับ ก็ผมก็ขอเสนอในที่ประชุมว่าเราควรจะมีจุดที่เป็นไฟนะครับเป็นไฟชั่วคราว โดยเทศบาลไปขอไฟชั่วคราวมาเพื่อให้ให้บรรเทา ความเดือดร้อนของของ บ้านใกล้เรือนเคียงในบริเวณนั้นนะครับสักจุดสองจุดนะครับ และ อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องทางเท้านะครับ ทางเท้าที่เราเดิน ประชาชนใช้เดินเข้าไปในใน บ้านของครัวเรือนที่อยู่ ที่ไม่ได้ติดทางสาธารณะที่ที่ไม่ได้ติดถนน สาธารณะนะครับจำเป็นต้องใช้นะครับ เพราะว่าเขา เหมือนกับแบบเป็นที่ตาบอดนะครับก็ติดอย่างเดียวคือ ทางเท้าสาธารณะคอนกรีตที่เทศบาลได้เคยทำไว้นะครับ ตอนนี้มันทำมานานแล้วนะครับมันทำมานานแล้วก็เกิดการชำรุด เทศบาลก็ไปซ่อม ซ่อมครับมันก็ได้แต่ซ่อมเพราะว่า มัน อายุมันก็เกินยี่สิบปียี่สิบกว่าปีขึ้นมาแล้วมันก็ชำรุดนะครับในนี้มันก็ตั้งไว้เป็นข้อ เราผู้บริหารจะแก้ปัญหายังไงนะครับหนึ่งคือ ยังไงก็ต้องทำใหม่ นะครับทำใหม่ติดขัดที่อะไรนะครับก็ต้องไปดำเนินการ เพราะว่าถ้าไม่ทำเขาก็ไม่มีทางออกนะครับ ถ้าจะให้เขากลับมาใช้เรือมันก็คงไม่ได้นะครับ ผู้บริหารหรือฝ่ายข้าราชการต้องคิดนะครับปัญหาติดอะไรเอามาคุยในที่ประชุมนะครับ ต้องคิดให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่มันก็จะเหลืออยู่สองจุดตอนนี้ครับ อ่าอยู่ที่คลองบางนาหนึ่งจุด กับคลองไปบาง หนึ่งจุดมันก็จะเหลือครึ่งแล้วอีกครึ่งไม่ได้ใช้อันนั้นเราจะตัดทิ้งไปเลยนะครับก็ฝาก ทางผู้บริหารและ ข้าราชการไว้ด้วยนะครับ
ที่ท่านสทแนะนำมานะอย่างเรื่องเครื่องสูบน้ำที่จะให้เป็นระบบไฟฟ้า คือนโยบายของผมเนี่ยนะครับคือ ผม วางนโยบายอยู่ว่าถ้าเป็นเครื่องสูบน้ำเนี่ยผมไม่อยากที่จะใช้ระบบไฟฟ้าครับเพราะว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยเราเคยมีมีประสบการณ์ประสบเหตุมาแล้วแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยที่ว่ามีการร้องเรียนเรื่องเสียงเนี่ย ถ้า อย่างเงี้ยผมรบกวนทางท่านสมาชิกอ่ะลองตรวจสอบมานะครับว่าถ้าเป็นเครื่องสูบน้ำใช้ไฟฟ้าผมอยากจะตั้งให้เป็นถาวร ไม่อยากที่จะให้มันเป็นเครื่องสูบน้ำที่ เอาไปทางนู้นทีเพราะระบบไฟฟ้าก็รู้อยู่ถ้ามันไม่มีการป้องกันที่ดีมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแต่ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ที่ผมไม่อยากจะให้ใช้เครื่องไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยใช้สูบน้ำไฟฟ้าเนี่ยผมอยากจะให้สำรวจจุดมาแล้วขอเป็นจุด ที่ว่ามันเป็นถาวรที่เราจะได้มีเครื่องระบบป้องกันตัดไฟเกิดอุบัติเหตุมามันจะได้ไม่ ไม่ทำให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่เดือดร้อนนะครับ ส่วนเรื่องทางเท้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เรียกท่านปลัดหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับว่าเราสามารถที่จะดำเนินการได้ยังไงเพราะ บางที การดำเนินการมันอาจจะติดขัดในเรื่องระเบียบของราชการแต่ถามว่า เราต้องตั้ง ของเราเนี่ยไว้ในความเดือดร้อนของประชาชนก่อน นะครับก็เดี๋ยวจะทางมอบ เดี๋ยวจะเอาให้ท่านผอ.กองช่างนะครับว่าเราสามารถดำเนินการได้ยังไง
วรรณประดิษฐ์พวกอะไรใช่ไหม ถ้าเผื่อทางวัดหรือว่าผู้เช่าเขาไปขอร้องให้เจ้าของที่เซ็นให้เราอนุญาตให้เราทำได้ไหม
ได้ครับ
ต้องต้องเราต้องให้ผู้เช่าอ่ะเดินเรื่องให้เราด้วยใช่ไหมมันรู้จักว่าใครกี่แปลงกี่แปลงเช่า
อ่าถ้างั้น
อย่างหนึ่งคือเรื่องไอ้บ่อพัก บ่อพักเราอยากจะให้ทางกองช่างไปสำรวจเรื่องบ่อพักไอ้ท่อน้ำทิ้ง บ่อพักท่อน้ำทิ้งที่เราจะลงคลองทุกทุกทุกจุดเนี่ยเอาจุดที่สำคัญนะ ที่ว่า เราจะติดตั้งไอ้เครื่องที่ว่าดูดน้ำ
อ๋อ
จากบ่อพักเนี่ยทิ้งลงคลองเพราะว่าเวลาน้ำเยอะเนี่ยหน้าน้ำเนี่ยบ่อพักมันใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำในคลองมันเยอะมันจะสูงกว่าน้ำจะย้อนเข้ามา อันเนี้ยเราต้องดูดน้ำให้บ่อพักเนี่ยแห้งเพราะว่าชาวบ้านที่เขาอยู่ติดกับไอ้ท่อน้ำทิ้งเนี่ยเขาสามารถดูดน้ำจากสวนเขาลงท่อน้ำทิ้งได้ แต่ถ้า น้ำในบ่อพักมันเต็มแล้วเนี่ยหรือว่าน้ำในท่อน้ำทิ้งเต็มเขาดูดไม่ได้แล้วมันก็เกิดเกิดเหตุแต่ถ้าเราดูดได้ให้ท่อน้ำทิ้งแห้งอันนี้เขาสามารถที่จะใช้ได้นะทางเราต้องไป ไปสำรวจว่าตรงไหนจุดสำคัญ ตั้งตั้งตั้งเครื่องดูดไว้เลยอย่างเงี้ยครับ
ต่อไปคลองทุกท่อทุกคลอง ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แล้วเวลาน้ำขึ้นก็คืนสู่ระบบการปิด อาจจะใช้เมนวลใช้มือนะหมุนปิด แต่ปัญหามันจะเกิดอย่างนี้ มันต้องมีคนคอยเปิดปิดใช้ระบบไฟฟ้าไม่ได้อันนี้แค่ปิดน้ำขึ้นน้ำลงนะพี่ ทุกวันนี้เราเจอปัญหาอะไรรู้ไหม งานป้องกันที่ต้องทำหน้าที่ตอนน้ำท่วมหรือน้ำขึ้นน่ะ เปิดฝาท่อรอทรายลงไปอุด ปัญหาตอนนี้พออุดไปสัก ครึ่งเดือน กระสอบเปื่อย ทรายกองอยู่ในบ่อพักเต็มไปหมดตอนนี้น้ำที่จะท่านเห็นทุกวันนี้จะไหลลงสู่คลองสะดวกไหมไม่สะดวกเลยนะครับเพราะพอกระสอบขึ้นปั๊บกระสอบมันเปื่อยทรายก็กองอยู่ในบ่อพักลูกนั้นนะฮะนี่คือปัญหาที่มันโยงกับที่หลวยพูดถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้เราไม่จำเป็นต้องอุดด้วยกระสอบทรายแล้วต่อไปเราปิดประตูเลยตอนนี้จะนำร่องด้วยการวิธีการทำที่หมู่บ้านศรีสวัสดิ์ปีนี้นะฮะเช่นใหญ่ปีนี้ ท่อหมู่บ้านศรีสวัสดิ์ที่ท่อลอด หนองกรวยชงถนอมเราจะทำบ่อพักลักษณะนี้หนึ่งลูก ตรงนั้นเราอุดและตั้งเครื่องทุกปีพอน้ำขึ้นปั๊บเราปิดด้วยประตูน้ำเราจะดูดวิธีนี้ก็รับของพี่หลวยไว้แต่ขั้นตอนตรงนี้ต้องมีมีรายละเอียดอยู่พอสมควรเหมือนกันพี่หลวยเพราะที่ที่จะตั้ง
นี้ขอส่วนของกองสาธารณสุขครับท่านใดมี ส่วนไหนที่จะสอบถามไหมครับ
ขอถามเรื่องไอ้ ไอ้เครื่องออกกำลังกายนะครับที่ที่เราทำเนี่ยแล้วมีบวกไอ้โครงสร้างไหม
ครับ
เพราะว่าบางทีเครื่องออกกำลังกายเนี่ยมันจะตั้งอยู่กลางแจ้ง ไม่มีโครงสร้างเลย แล้วเวลาที่คนจะไปออกกำลังกายเนี่ยจะไปออกกันตอนไหนกลางแดด มันมันจริงๆแล้วน่าจะมีโครงสร้างที่กัน กันแดดหรือว่ากันความร้อนให้คนที่ไปออกกำลังกายได้ด้วยครับครับ
ครับผมสทนำเสนอว่าว่ามีโครงสร้างผมก็เห็นด้วยนะครับแต่ส่วนมากเวลาออกกำลังกายอ่ะมันจะเป็นเวลาช่วงหลังจากเลิกงานนะครับจะเป็นช่วงตอนเย็นแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะรับไว้พิจารณาดูกันนะครับ ท่าน
ขอขอเพิ่มเติมจากท่านประธานนิดนะครับเครื่องออกกำลังกายที่เราจัดจัดจัดลงติดตั้งคราวนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายออกกลางแจ้งทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีกลางแจ้งอยู่และในร่มนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ท่านประธานได้นำเรียนไปแล้วว่าเราจะออกกันในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นๆนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ถามว่ามันมีโครงสร้างด้วยมันก็จะดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับงบประมาณและก็เกี่ยวกับการงานก่อสร้างนะครับเพราะว่าที่เราซื้อไปเป็นครุภัณฑ์ซื้อไปติดตั้งนะครับไม่ได้ก่อสร้างให้มันเป็นถาวรนะครับก็ขอนำเรียนให้ให้ทราบอย่างนี้แล้วกันนะครับ
เชิญท่านนำครับ
ครับ ครับผมเรียนท่านนายกและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมขอ เสนอโครงการลอกท่อระบายน้ำนะครับเพิ่มอีกหนึ่งจุดนะครับของหมู่หนึ่งศาลากลางครับ วันนั้นก็มีลูกบ้านมาร้องเรียนนะครับผมก็ประสานมาทางงานป้องกัน วันนั้นก็ทางป้องกันก็ไป เปิดฝาแล้วก็แยงท่อ แยงท่อที่หนึ่งน้ำไหลผ่านไปได้ดีแต่ท่อที่สองยังเต็มอยู่ก็ไปเปิดฝาหลุมที่สองบ่อพักแยงท่อมาใหม่ พอบ่อที่สองยุบบ่อที่สามก็ยังเต็มอยู่ทางป้องกันบอกว่า มันเต็มในท่อทุกท่อเลยครับวันนี้ ก็จะขอให้เพิ่มจุดลอกท่อเพิ่มอีกหนึ่งจุดครับคือจาก ถนนพดุงสวัสดิ์ถึงคลองบางนาครับซอยพาราไดซ์ครับ วันนั้นผมก็เรียนท่านนายกไปไปเที่ยวแล้วครับผม
ครับ
เป็นจังหวัด
ขอเพิ่มเติม
คลองไฟบาง
ได้ครับผม
ใช่ครับเป็นคลองไฟบานครับมันมันตันทุกทุกบ่อพักเลยครับ
ครับผม
ใช้ดับเพลิงเป่าเข้าไปมันก็ไปตันข้างในครับ ครับผมขอขอฝากไว้ในจุดนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับท่านกำนันครับเดี๋ยวทางเทศบาลรับเรื่องไว้นะครับ
ครับฮัลโหลครับก็ครั้งนี้เรามาประชาคมที่แผนที่ผ่านคณะกรรมการพัฒนานะครับยังไงก็ตามครับเดี๋ยวผมจะรับไว้แล้วก็เอาไปเพิ่มเติมครั้งต่อไปนะครับครั้งต่อไปเพราะว่าการจัดทำแผนนี่มันต้องผ่านคณะกรรมการทั้งสองชุดสนับสนุนแผนแล้วก็พัฒนาเทศบาลอันนี้เราได้ผ่านเพื่อมาประชาคมนะครับก็ผมจะรับไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเพิ่มเติมครั้งต่อไปให้นะครับครับขอบคุณมากครับ
เรียนท่านนายกนะคะ
ครับ
ในซอย ชุมชนมีสุขอ่ะคือว่าในงานอ่ะเขาจะเป็นลมปือเยอะมาก แล้วเวลาหน้าแล้งเนี่ยดอกอ่ะมันจะไปติดเสื้อผ้าในชุมชนบ้านน้านะ คือว่าอยากจะขอความช่วยเหลือ
ได้ครับผม ครับทางเทศบาลรับเรื่องไว้ครับผม
ไม่ใช่ถ้าหากว่าฉีดตอนดอกเปลวอ่ะมันจะฟุ้งกันใหญ่ก็คือว่าอยากจะให้ฉีดตอนเนี้ยมันกำลังจะนั่นแล้ว
ครับผม
ถ้าหากว่ามันบานเนี่ยมันก็ฟุ้งไปหมดเลยแล้วก็หมอกลงเลยอ่ะ
ได้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ซอยซอยอะไรนะครับ
ครับมีมีท่านใดจะสอบถามเรื่องโครงการของกองสาธารณสุขเชิญนะครับผม
ครับ
ครับผม
เอ่อซอยในตึกครับ
อ๋อ เดี๋ยวท่านคือ
นะ
ซอย ซอยซอยซอยในตึกนะครับมันมีโครงการตั้งแต่ปีหกสี่แล้วครับแต่ทีนี้มันติดเรื่องซอยในตึกนะครับตรงที่เป็นสาธารณะเนี่ยเรามีโครงสร้างอาคารด้วย นะครับมันก็เลยอยู่ในเรื่องขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างอยู่รู้สึกว่าตอนนี้อยู่ในการ เสนอราคาหรือตรวจสอบราคาราคากลางอยู่แล้วครับ โครงการนี้ผมเร่งอยู่ครับแต่ทีนี้มันมีเรื่องโครงสร้างอาคารด้วยตรงนั้นครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
เรื่องระเบียบ วาระที่ห้านะครับระเบียบวาระอื่นๆขอเชิญท่านใดที่มีโครงการนะครับที่อยากจะให้ทางเทศบาลนำเสนอได้นะครับเดี๋ยวทางเราจะได้จดไว้เพื่อจะไปได้ รับเรื่องดำเนินการครับผมเชิญครับท่านใดอยากเสนอเชิญเลยนะครับผม
บ้านสาเก่าอะนะที่ข้ามสะพานตีบ่ายไป เขาเพิ่งจะยกให้เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
เอาเข้าแผนไปได้เลยเป็นทางสาธารณะ
ได้ ได้ครับ อ๋อเขาเขาเขายกเป็นสาธารณะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่งมายกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ไม่ไม่
แต่เรื่องยังไม่มา
ภายไม่กี่เดือนไม่กี่วัน
ถึงถึงยังพอ
ใช่ครับ
เขายกแล้วนะฮะ ยกแล้วก็เดี๋ยวทางที่ดินจะส่งเอกสารให้เรา ครับผมแล้วทำไมอีกซอยหนึ่งพี่ตูน
นะ
บ้านเสียแหลม
เดี๋ยวดูผมกับผู้ใหญ่ตุ๊กตอนนี้ได้ไปครึ่งแล้วแต่อีกครึ่งยัง
เออ
ยัง
ไม่คำว่าซอยเนี้ย
กำลังเดินเดินกับผู้ใหญ่ตุ๊ก
ก็ แผนนะครับประชาคมท้องถิ่นวันนี้นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับก็วันนี้ขอให้ทุกท่าน ร่วมประชาคมช่วยยกมือนะครับว่า คือแผนตามที่เทศบาลที่ผ่านของคณะกรรมการพัฒนาและกรุณาที่จะโครงการสนับสนุนแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านเห็นยังไงขอช่วยคนยกมือด้วยครับ ครับเจ้าหน้าที่ ยกมือค้างไว้ก่อนนะครับยกค้างไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บภาพด้วยนะครับ
โอเคเดี๋ยวจะขอถ่ายภาพก่อนนะครับ